หนึ่งตัวดีนะโดนไปจุดเดียว
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกท่องบ้านๆนะฮะวันนี้นะฮะ ผมขับรถผ่าน เลียบแม่น้ำชีนะฮะแล้วก็ สังเกตเห็นจุดที่คิดว่าน่าจะพอมีปลากัดนะ ก็เลย เอาเวลาช่วง บ่ายสองเกือบบ่ายสามเนี่ยฮะ อากาศไม่ร้อนมากฮะ ลองไปสำรวจดูนะฮะว่าจะมีปลากัดไหมครับ โดยลักษณะพื้นที่ ตรงนี้นะครับเป็นเลียบแม่น้ำชีจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะเป็นปลากัดป่าอีสานหน้างูครับ ก็ไปลองไปดูนะฮะ ว่าจะได้ตัว หรือไม่นะฮะ นี่โอ้โห เซียนเต็มไปหมดแล้วฮะ เซียนตกปลาครับ แต่เราจะไม่ไปหาปลาช่อนนะเพราะว่า คนตกเยอะเหลือเกินนะครับ ผมจะมาหาปลากัดแทนครับ ก็มาหาแหล่งน้ำตื้นๆนะฮะ ตามสไตล์ของผมแล้วครับ หาปลากัดตามแหล่งน้ำตื้นๆครับ ดูครับดูเซียนตกปลานะฮะ ที่แบบนี้ปลากัดขึ้นที่ดอนหมดเลยครับ เพราะฉะนั้น ไปช้อนก็ไม่เจอครับ เราต้องไปหาที่ที่มัน สูงกว่านี้ฮะ ไปลุ้นกันนะฮะว่าจะได้ตัวไหมครับ บริเวณตรงนี้นะเป็นที่ดอนอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ เชื่อว่าน่าจะมีตัวนะผมจะลองเทสดูก่อนนะครับว่าจะมี ลูกปลากัดไหมนะถ้ามีลูกปลากัดผมจะได้ ตั้งใจช้อนนะฮะ ลองดูนะฮะ ยังไม่เจอนะยังไม่เจอ ตัวนะฮะยังไม่เจอลูกมันเลยฮะ จะลองช้อนดูครับเผื่อที มีวอร์ดนะฮะ ไม่มีเลยฮะ แม้กระทั่งลูกมันครับ หมายตรงนี้นะฮะ ผมได้เล็งไว้ เมื่อตอนเช้านะฮะ ว่ามันน่าจะมีตัว เจอลูกออสนะ ไม่เจอ ปลากัดนะฮะ น้ำมันเหมือนน้ำมันตื้นนะ น่าจะไม่มีตัวหรอกครับ แหล่งตรงนี้น่าจะ ไม่มีตัวครับ เจอแต่ลูกออส เจอแต่ลูกออสฮะ ไม่เจอตัวครับ นี่ฮะ หาปลากัดนะฮะ ได้ตัวไม่ใหญ่นะ ได้ไหม ตะปู <laughs> เอ้ยไม่มีตัวเลยเว้ย นี่ครับเป็นหมาย ริมถนนแบบนี้นะ ได้มาหนึ่งตัวครับ แต่ผมจะไม่เอานะฮะปล่อยครับตัวเล็กครับ ไปกันต่อครับ ไม่ไหวครับ หญ้ามันรกครับ หายากนะครับเพราะเราไม่รู้แหล่งครับ มันหายาก แต่ก็ สุ่มๆไปดูนะฮะ เผื่อที่มีแหล่งที่มันสวยๆครับ กลับไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกท่องบ้านๆนะฮะตอนนี้ผมอยู่ภาคอีสานนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะผมจะไม่เปิดเผยเป็นที่ใดนะฮะตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะฮะจะมาหาปลากัดป่าอีสานหน้างูฮะ จะไปดูนะฮะว่าหมายแบบนี้จะมีตัวไหมนะ นี่ครับ นี่ครับเป็น นี่นะครับเป็นสภาพหมายที่ผมจะลองช้อนดูนะฮะซึ่งไม่เหมาะสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นหมายที่น้ำเพิ่งลดจากน้ำท่วมไปนะฮะ แต่ก็ ลองดูครับว่าจะมีตัวไหมครับ มาดูนะครับว่าหมายแบบนี้นะครับจะมีตัวไหม มีลุ้นครับเราได้ทั้งปลากัดแล้วก็ปลากิมนะฮะ นี่ครับ มีลุ้นครับ ไปกันต่อครับ นี่เป็นสภาพหมายที่ผมจะช้อนปลากัดนะครับระยะทางไม่ไกลนะ นี่ครับ มาลุ้นกันดูครับหมายแบบนี้จะมีปลากัดไหมครับ นี่ครับได้ทั้งปลากัดและปลากิมนะฮะตัวเล็กๆ แต่โอกาสที่จะได้ตัวใหญ่เนี่ยยากนะเพราะว่า น้ำมันเพิ่งลดครับ แต่อยากลองเสี่ยงดวงดูนะว่าจะมีตัวไหมเพราะว่า จริงๆมันต้องรอให้น้ำลดมากกว่านี้ก่อนที่จะหาปลากัดนะฮะอันนี้น้ำเพิ่งลดจากน้ำท่วมครับ ในปูแล้วก็ลูกปลากัดตัวเมียนะฮะ เจอแต่ลูกมันนะฮะ กับปู ไม่เห็นเลยครับ เราได้ปลากิมนะฮะ หญ้าก็ไม่ได้รกอะไรมากครับ โอกาสที่จะมีนี่น้อยนะตัวใหญ่นะ ถ้ามีก็คือมีตัว เล็กนะฮะ ปูอีกแล้ว ปูครับ หายากนะครับ น้ำหลากเหมือนจะมีปลากัดนะ แต่ไม่มีนะฮะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ เหมือนในนามีคนมาหานะครับ เนี่ยเหมือนมีคนมาช้อนนะฮะ ไม่ค่อยมีอะครับ น้ำมันเพิ่งลดครับ ทำใจอย่างเดียวครับ หมวดก็ไม่มีแล้ว น้ำมันเพิ่งลดนะฮะ แล้วก็ยังไม่เหมาะกับการหาปลากัดหรอกครับ ก็ต้องถอยนะฮะ ต้องให้น้ำแห้งอะ น้ำในนาแห้งกว่านี้ครับ หมายนี้เราได้แต่ตัวเล็กนะครับ ชาวบ้านเขาบอกไม่มี แตนต่อยครับ โอ้โห เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม ต่อยเข้าหลังครับ นั่นแหละครับ รังมัน ดีนะโดนไปจุดเดียว ถอยครับ
โอเค โคตรสวย โอ้ ที่มันตัวนี้โคตรงาม